ไพ่ The Devil ในไพ่ยิปซี สื่อถึงการติดอยู่ในสิ่งที่เป็นลบ เช่น ความหลงใหลความกลัว หรือการถูกควบคุม เป็นไพ่ที่แสดงถึงความเป็นทาสของอารมณ์และความต้องการที่ไม่ดี ความหมายหลักของ The Devil การติดยึด ภาพนี้แสดงถึงการติดอยู่ในสิ่งที่ไม่ดี เช่น ความเสพติด อารมณ์ลบ หรือพฤติกรรมที่ทำลายตัวเอง การควบคุม The Devil สื่อถึงความรู้สึกที่ถูกควบคุม หรือถูกบังคับจากแรงกดดันภายนอก หรือแม้แต่ความคิดและความกลัวภายในตัวเอง การหลงใหลยังแบบนี้ยังหมายถึงความหลงใหลในสิ่งที่ไม่ดีหรือไม่เหมาะสม การใช้ชีวิตที่ขาดความสมดุล การปลดปล่อยเอ่อเอ่อไพ่ The Devil สอนให้รู้จักการปลดปล่อยจากสิ่งที่ติดยึดและเริ่มต้นใหม่เพื่อหาทางออกที่ดีขึ้น ด้านบวกเอ่อหากมองในแง่ดีไพ่ The Devil อาจชี้ให้เห็นถึงการรับรู้และการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ควบคุมชีวิตเราเพื่อเริ่มการเปลี่ยนแปลง ด้านลบ หากปรากฏในด้านลบไพ่ใบนี้อาจหมายถึงการติดอยู่ในวงจรที่ทำลายชีวิตหรือไม่สามารถหลุดพ้นจากความท้าทายทางจิตใจได้ โดยรวมไพ่ The Devil เตือนให้เรารู้จัก การปลดปล่อยจากสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต เพื่อให้เราสามารถเดินทางไปสู่ความสุข และความเสรีภาพที่ แท้จริง
In the dark.